ครับผมก็สวัสดี FC นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ผมมาในช่วงประมาณบ่าย 2:30นะครับ แดดร้อนมาก ตรงนี้เป็น ถนนที่ออกมาด้านหลังของโรงพยาบาล สำโรงการแพทย์นะครับ อยู่ใกล้ห้างอิมพีเรียลสำโรงนะ ตรงนี้เขาเรียกถนนทางรถไฟเก่านะ มีหลายคนถามว่าโกดังลัคกี้โฮมมันอยู่ตรงไหนนะครับ นี่นะครับ อยู่ในโกดังนี้เลยนะ เมื่อก่อนมีโกดังเดียวนะ รวมกันแบบ เยอะมาก แต่ตอนนี้รู้สึกจะแยกออกเป็น เครื่องเสียงก็โซนเครื่องเสียงนะวันนี้ ลัคกี้โฮมก็เป็นโซนเครื่องเสียงที่ นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ ต้องบอกท่านผู้ชมว่าผมแนะนำสถานที่นะครับ แนะนำสถานที่ไม่ได้ชี้เป้าว่าจะต้องมาซื้อตรงนี้นะครับ เพราะว่า ส่วนมากก็ไม่ได้ผ่านการ QC นะครับ เครื่องเสียงที่นี่ก็เป็นเครื่องเสียงที่แบบ มาดิบๆยังไงอย่างนั้นนะครับ ก็คือ สภาพยังไงก็อย่างนั้นนะขายตามสภาพนะครับ ก็คือ ทุกท่านจะต้องมาเช็คเองนะครับ แล้วก็ต้องมีความรู้ ในการซื้อเครื่องเสียงด้วยนะครับ นี่โกดังอยู่ตรงนี้นะ วันนี้ก็จะเดินยาวๆอาจจะตัดเป็นหลายคลิปนะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ เจาะจง ประมาณไหนมากนะครับ โอ้ขอโทษ วันจันทร์ปิดนะครับที่นี่นะครับ วันจันทร์ปิด นี่ไม่ว่าจะเป็นกีตาร์นะครับ ลูกค้าซื้อไปเยอะเลยนะครับกีตาร์ วันจันทร์ปิดนะครับ วันจันทร์ไม่ต้องมานะครับ ผมเดี๋ยว ก่อนเข้าโกดังก็จะต้องเก็บกระเป๋าก่อนนะครับ บรรยากาศช่วงบ่ายนะ ผมมาช่วงเย็น ช่วงเช้าก็น่าจะมีท่านผู้ชมมา ลูกค้ามาซื้อไปเยอะแล้วล่ะ วันนี้ไม่รู้ว่าลดกี่เปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผมตรงนี้ก็เป็นที่ลองนะครับ เป็นที่ลองสำหรับท่านที่ ซื้อของแล้วอยากจะเช็คของว่าของมันใช้ได้ประมาณไหนนะครับ สินค้าที่นี่ก็จะมี ลงของวันนี้ลงของล็อตแรกนะครับล็อตแรกคือเปิดเป็นวันแรกนะ วันเสาร์ด้วยเมื่อวานนี้ด้วยนะครับ แต่วันนี้ก็คือ ยังไม่ลดนะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากได้ราคาที่มัน ลดราคาลงไปกว่านี้นะครับ ก็ติดตามทางเพจนะครับ LH Audio นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์เพจไว้หน้าจอนะครับ ท่านผู้ชม จาก 100% ก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ลดลงไปเรื่อยๆ จนแบบ คือเป็นราคาเหมาเลยนะครับ ราคาแรกๆนะครับ ก็จะเต็มร้อยอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเริ่มลดประมาณ ลด คือช่วงทิ้งช่วงไปประมาณ 2-3 วันนะครับ ก็จะลดลงประมาณ 20% นะครับ 20% คือข้อดีของการมาซื้อก่อนก็คืออาจจะได้ของดีนะ ของดีของใหม่นะครับ อย่างสมมุติว่าถ้าลดไป 20% แล้วหลังจากนั้นก็ประมาณ 30-40% นะครับ ลดลงไปเรื่อยๆจนถึงประมาณ 90% นะครับ แต่ว่า ท่านผู้ชมจะต้องได้ของที่มัน เหลือสต็อกนะครับ คือจากการที่ลูกค้าเลือกไปแล้วนะ เลือกไปแล้วแล้วก็ของดีๆก็จะหมดไปนะครับ อันนี้คือข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับ วันนี้ผมพามาดูนะครับพามาดูท่านผู้ชมนะทำความเข้าใจกับ ท่านผู้ชมนะครับ หรือว่าFC อ๋อ ครับผม หรือว่า FC แล้วก็ พ่อค้านะครับที่เป็น คนที่ไปจำหน่ายปลีกนะครับ ก็ ผมมีเจตนาในการนำเสนอนะครับ ก็คือแนะนำสถานที่แล้วกันนะครับ แนะนำสถานที่นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับ ดุลพินิจของท่านผู้ชมนะครับ ว่าจะมาซื้อเองนะครับ การที่เรามาซื้อเองนะครับ เราก็จะได้ ของที่เราไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เราไม่รู้จุดว่ามันเสียตรงไหนบ้างนะครับอันนี้สำหรับนักเล่นมือใหม่นะ แต่สำหรับช่างเขาก็อาจจะรู้นะครับ จุดเสียจุดพังนะครับ อย่างเราจะเลือกซื้อแบบนี้แล้วไปเสี่ยงสุ่มเอาดีไหมนะครับ หรือว่า จะไปซื้อตามร้านขายปลีกที่เขา จำหน่ายแล้วเขา QC นะครับ คือผ่านการ QC แล้วก็ใช้งานได้เลยนะ เขาเช็คคุณภาพเสียง เนี่ยอย่างพวก มินิคอมโปนะครับ ของ Kenwood นะครับ ตัวนี้ Kenwood นะ เป็นไมโครคอมโปมินิคอมโปนะครับ ตอนนี้ก็ 2,500 นะครับ 3,000 นะครับ เป็นชั้นๆนะเนี่ยมันเป็นชั้นนะ เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง มันยกออกได้นะเนี่ย เห็นไหม มันเป็นชั้นนะครับเนี่ยแต่ละชั้นเนี่ย ชั้นนี้ก็ 2,500 นะครับ 2,500 2,500 3,000 แต่ตรงนี้ 3,000 เนี่ย Kenwood นะครับ Kenwood ตัวนี้ทั้งชุดนะครับ Kenwood เหมือนกันเลย 5,500 นะครับนี่ ตัวนี้ 5,500 ราคาอาจจะมองไม่เห็นนะครับ
มันจะมี receiver อยู่ตัว
Victor นะครับ 2,500 นะครับ ตัวนี้ก็เป็น
โอ้
ไมโครคอมโปนะครับ ผมถ่ายรูปนิดนึงนะครับ สวยมากเลย คือต้องบอกว่าของมาแรกๆนี่ของสวยและของใหม่นะครับ ของสวยของใหม่แล้วก็ท่านผู้ชมสามารถ เลือกก่อนคนอื่นนะ แต่ราคาอาจจะแพงสักหน่อยนะ 4,500 นี่นะครับ ถ้าสมมุติว่า 4,500 ตัวนี้ อยู่ไปจนถึงลดประมาณ 70% นะครับ ก็ 70% ลบ 4,500 ดูนะครับ ก็จะได้ราคานั้นนะครับ นี่นะครับ ของไพโอเนียนะครับ บางตัวผมอาจจะไม่ได้แจ้ง รายละเอียดนะครับท่านผู้ชมก็ดูไปด้วยกันนะครับโซนี่ ผมเอ่ยแบรนด์แล้วกันนะครับ บางอย่างก็ เนี่ยอย่างตัวนี้เป็นเครื่องเล่น DVD ของ Mitsubishi นะครับ หลากหลายยี่ห้อนะครับโซนี่ Onkyo โซนี่นะครับ Onkyo เป็นเครื่องเล่น บางตัวก็จะเป็น receiver นะครับ บางตัวผมก็แทบจะไม่รู้จักเลยนะครับ ท่านใดรู้จักก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับผม นี่นะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมอยากมาได้ราคาถูกกว่านี้นะครับ ติดตามทางเพจของทาง Lucky Home นะครับ LH Audio นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับ นี่อย่างตัวนี้ โอ้ของ Yamaha นะครับนี่ Yamaha นะ Yamaha นะครับ ของ Pioneer Panasonic นะครับ ราคาก็หลัก 2,500 นะครับ 2,500 ขึ้นเลยนะ 2,500 เลย 2,500 แทบทุกรายการนะ Pioneer โอ้ตัวเนี้ย 4,500 นะครับ Sony 4,500 นะครับ ของบางอย่างก็ต้องไปเช็คนะครับ ต้องไปเช็คดูว่ามันใช้ได้ไหม โกดังนี้เมื่อก่อนผมมาบ่อยมากนะ ช่วงหลังก็ไม่ค่อยได้แวะเวียนมาเท่าไหร่นะครับ ก็เว้นช่วงนะครับ วันนี้ได้โอกาสนะครับ มาอีกรอบหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชม ของเต็มเลยเนี่ย ดู นี่ เนี่ยครับ 3,500 นะครับ นี่บางตัวมันก็จะเป็นแบบเนี้ย มันก็มีตัวหักตัวพังนะครับ นี่ Kenwood นะครับ Kenwood ก็จะเป็นชั้นๆแบบนี้นะครับ เป็นชั้นๆแบบนี้นะ 2,500 นะครับ 3,000 ของไอว่านะครับนี่ ไอว่า ตัวนี้ 3,000 นะครับ ไมโครคอมโป มินิคอมโบนะครับนี่ถ้าอย่างนี้ก็เป็น ไมโครคอมโปนะครับนี่ Pioneer นะครับ Pioneer 2,500 5,000ก็มีนะนี่ตัวนี้ 5,000 3,500นะครับ 4,500นะครับ โอ้โห ราคาไม่เบานะ เนี่ยของยามาฮ่านะครับ แอมตัวนี้ก็เป็น 6,000 ของมาล้านนะครับ มาล้าน 4,500ขอโทษครับ ผมร้อนมากเลยครับ อากาศร้อนสุดๆนะครับ คือมันเป็นโกดังที่แบบ อยู่ใน โถงแบบนี้ก็จริงนะครับ แต่พัดลมไม่ค่อยมีนะ มีพัดลมดูดตัวนั้นนะครับ อยู่ด้านในตัวนั้นตัวหนึ่งนะ เนี่ยพอระบายลมได้บ้างนะ แต่ร้อนสุดๆนะครับ ท่านใดมาก็ อาจจะร้อนเหมือนผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เนี่ยครับ ชั้นก็จะเป็นแบบนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก เครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงประเภท แอมญี่ปุ่นนะครับ อ๋อเขาเปิดไฟแล้วนะครับ ขออภัยด้วย เมื่อกี้มืด นี่ ผมว่าอยู่ทำไมมันมืดจัง นี่ครับ ก็จะเป็นพวกแอมนะครับ ฝั่งนี้ จะเป็นแอมญี่ปุ่นนะครับ เป็นแอม เป็น มินิคอมโป เครื่องเล่นเทป แล้วก็ ฝั่งโน้นก็จะเป็นพวก แนว แผ่นเสียงญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จะเป็นพวก ลำโพงฝั่งนั้นนะครับลำโพง แล้วก็จะมีโซนใหม่ เดี๋ยวผมพาไปเดินโซนใหม่นะครับ โซนนั้นจะเป็นโซนราคา 1,000 บาททุกชิ้นนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ วันนี้ดูตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ